ว้าว สวัส
ก็เอฟจับใช่
เอ้ยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา FC มาเที่ยวพัทยาครับผมมาเจอนี่ร้านนี้ครับผมกับร้าน ลุงบอยป้ารัตน์ยำหอยนางรมเจ้าดังในหาดจอมเทียนนะครับผมวันนี้มาออกบูธที่ ริมชายหาดพัทยานะครับผมพัทยากลางนะครับ
ตัดหอยเป็นชุดๆตั้งลูก
ยั่วๆมาก ดูครับลูกค้าเยอะมาก ดูดิดูหอมเจียวแกดิ
ไป
น้ำยำมาแบบนี้เลย
ลูกค้าด้วยต่ออะไรคะลูกค้า
สั่งเลย
ต่อใครคะ มียำกับแยกเครื่องนะคะ เอายำค่ะเอายำไหมคะ เอาเท่าไหร่ดี100 150กล่อง
S
S 100 S 100มา100มีไว้แล้วก็ตั้งไว้
ปูดำเป็นยำปูดำปูจืดค่ะ
ตัวเล็ก แล้วไม่เขาแง่ขึ้นมาให้ พี่เขาเนี่ย เขียวเนี่ยตัว50นะ เอามาเปลี่ยนอันนี้นะ เอาไม่ใช่เอามันไม่มีอ่ะหมดแล้วหรอ มันมีอยู่ในถุงเลย
ป้าดูสลิปหน่อย
给咱刚吃样，现在。
บอย ตัว50น้ำมา
ส่งจ้า น้อยนะจ๊ะ
ก็ใช้ไปสองกระป๋องเนี่ย
ใส่เป็นมะละกอถ้ายำ
เรียบร้อย
ยำใส่ข้าวโพด
แยกกลับบ้าน100
100 110 200เท่าไหร่คะ อ๋อเขาแยกเหรอ
แยกครับ แยกกลับบ้าน อ๋อ แบบเป็นแยกก็มีนะผม แยกเครื่องก็มี
แต่ตอนที่ทรงเครื่อง
มันจะเป็นแบบทรงเครื่องก็มีครับผม แบบแยกสั่งไปเลย ครับผม
แวะไปซื้อชุดให้ลูกค้าด้วย
ถ้าแยกก็สั่งป้ารัตได้เลยนะครับ แยกกลับบ้าน อันนี้คือยำเลยนะครับ ลูกค้าก็จะเอาไปกินในหาด
150 200ค่ะ
เยอะถุงใหญ่ ประมาณไหนเดี๋ยว ตัวใหญ่มากนะ ใช่ครับ
เอายำไหมคะ
อันนี้ไซส์ L ไซส์ L ดู ขอบคุณครับ
ไป
ไซส์ L ไซส์ L
ต่ออะไรคะลูกค้า
สั่งได้เลยนะครับเนี่ย
รอไม่นานนะคะสั่งได้เลยนะคะ
200 200 S M L 100 150 200นะครับผม เยอะมาก เยอะมาก
พี่สาว
200
มาตั้งไว้ตรงนี้
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่200
เจ็บค่ะพี่ที่ร้าน
ไป200
ถ้าน้อยก็แค่ไปลาย
อันนี้ครบยังคะ
สั่งได้เลยนะครับ เอาชุด S M L 100 150 200 ครับผม
ยำไรคะลูกค้า
ยำเลยไหม ยำเลย
ยำเลย เอาน้ำจิ้มมาเลยป้าเอา
เทเลยครับ ดูน้ำจิ้ม เติมน้ำจิ้ม
ไปตรงนู้น
บุบบุบ
ยำแมงกะพรุนเผ็ดมากนะคะ ออเดอร์ด้านนี้เลยจ้า
ไซส์ M ใช่ไหมเมื่อกี้ครับ อ๋อ 100 S S ไซส์ S ไซส์ S
เมนูก่อนได้นะจ๊ะ การจ้าขอชื่อไว้ด้วยนะคะ
S ไปแล้ว S แบบกลับบ้านก็มีนะครับผม
ต่อเลย S ใช่ไหม
ตาม
ไปเลย S
S
144 บาทจ้า
M ต่อ เอา M มาลูก เอา M มาเทให้ป้าหน่อย โอ้ 150
ลูกค้าเริ่มมาแล้ว
50 บาท 50 บาท
เรียบร้อยเลยครับผม พิกัดร้าน ลุงบอยกับป้ารัตน์ก็อยู่จะสามแยก
ได้นะคะ
พัทยากลางเลยนะครับนี่สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนผม กับร้านยำหอยนางรม ลุงบอยกับป้ารัตน์นะครับผมพิกัดอีกร้านหนึ่งก็อยู่
หน้าก็เหมือนก็
หาดจอมเทียนนะครับผมหาดจอมเทียนหาดจอมเทียนนะครับทุกคนนะครับเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ